เอาละครับเรามาติดตามกันเลยนะครับบอลไทยบอกได้เลยครับปีนี้โคตรมันเล่นกันเดือดจนวินาทีสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวคู่แรกเรามาดูก่อนนะครับ BG ลำพูนครับและต้องบอกด้วยสัปดาห์นี้เนี่ยโอ้โหดราม่าล่ะครับมีดราม่าด้วยแต่ BG นี่วันนี้มาเล่นในบ้านแล้วครับเจอลำพูนจ่ายมาตรงนี้เจริญศักดิ์หักมาแล้วเดียวๆโอ้โห น่าเสียดายครับคือต้องบอกว่า BG เนี่ยวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามาดีกับสัปดาห์แรกนะครับแต่ว่าลำพูนเล่นโหดมากโดยเฉพาะอนันต์ครับคือซ้ายขวาของลำพูนเนี่ยเชื่อได้เลยนะครับถึงแม้ว่า จะเป็นไม่ใช่นักเตะต่างชาติเนี่ยนะครับแต่นักเตะไทยของเราฟอร์มโคตรแรงครับอนันต์ครับโอ้โหเล่นกับสโมสรนี่ยอมรับจริงๆครับว่าแกล่างทองนะแล้วเดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับมองแล้ววินหนุ่ยโอ้โหนัดแรกนี่โชว์ทั้งคู่และดูครับจังหวะการจ่ายบอลแต่ละทีของลำพูนเนี่ยคือต้องบอกเลยครับว่าโอ้โหโหดมากนะครับเนี่ยครับมองแล้ววินอ้าวได้ไหมได้ไหมจี้ไปแล้วเปิดเข้ามาตรงนี้เลยครับเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่อนันต์มุมถนัดจะยิงไม่ยิงจะยิงไม่ยิงอ้าวแล้วไม่ยิงก็โอ้โหใจกว้างเป็นแม่น้ำเลยครับคือตรงนี้ต้องยอมรับเลยครับว่าสุดยอดครับสวยครับจังหวะจ่ายมาให้กับทางด้านของออสมานครับทำให้ขึ้นนำ BG ไปก่อนเลยครับ 1-0 ครับดูภาพช้ากันหน่อยคือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย BG เนี่ยต้องบอกว่าช่วงแรกเล่นยังอาจจะยังไม่เข้าฝักเข้าทางเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวดู <laughs> ช่วงท้ายทีเด็ดครับฟอนาซารีโอ้โหตอนโดนใบแดงนี่ผู้บรรยายบอกว่าโดนด่ายับครับบอกไปเตะหัวเวียดนามครับแต่ตอนนี้ครับบอกได้เลยว่าฮีโร่ครับเนี่ยครับจังหวะนี้มาตีเสมอครับ 1-1 ครับได้แล้วได้แล้วไม่พอเล่นในบ้านต้อง3แต้มครับ BG จังหวะยิงมาติดเซฟอ้าวเรียบร้อยโอ้โห นาทีบาปครับคือต้องบอกว่า BG เก็บ3แต้มแรกในบ้านครับอ้าวเฮและที่สำคัญจ่าฝูงครับและนี่ครับภาพแห่งความประทับใจโอ้โหสุดๆครับอ่ะมาคู่ดราม่าดีกว่านำ 2-0 แต่ไม่ชนะครับอยุธยาเจอเมืองทองแล้วนี่โดนเลยครับเวโรจน์ป้อมบุปผานะครับจริงๆคือชนานันท์ป้อมบุปผาเนี่ยแกเปลี่ยนชื่อนะฮะเป็นเวโรจน์ป้อมบุปผาเนี่ยครับมาแล้วโอ้โหเขาเรียกว่าเจ้าเวหานะจังหวะเคกมาแล้วเนี่ยสุดท้ายครับมาเข้าประตูเข้าเสาสองครับคือเมืองทองเนี่ยทรงช่วงแรกเนี่ยน่าจะไม่ฟื้นดูไม่น่าจะฟื้นจริงๆครับแต่ว่ามาฟื้นช่วงท้ายนะแต่ประเด็นเนี่ยมันมีหลายอย่างนะคู่นี้ มันก็คือเรื่องของตั๋วเข้าชมการแข่งขันเรื่องของที่นั่งนะครับตรงนี้เนี่ยคงจะต้องให้ทางสโมสรชี้แจงเองแล้วกันนะครับแต่ตรงนี้ 2-0 2-0 ครับโอ้โหลูบปากเลยครับแล้วเป็นเวโรจน์ครับ ป้อมบุปผาครับคือบางทีหลงลืมชนานันท์นะครับคือต้องบอกว่าเป็นคนนี้แล้วจังหวะบ่งมาติดแล้วได้ซ้ำไปโอ้โห ต้องบอกว่าแนวรับเมืองทองก็อาจจะดูมีปัญหาครับแต่พยายามช่วยกันสกัดกั้นแล้วแต่มันไม่เคลียร์ไม่พ้นจริงๆครับแล้วยิงเสียบเลยลูกนี้โอ้โหไม่รู้ว่าเป็นเพราะเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าหยอกๆนะครับแต่ว่าเมืองทองครับมาได้จุดโทษก่อนในจังหวะนาทีที่ 78 จะหมดเวลาแล้วนะครับเหลือประมาณ10กว่านาทีเท่านั้นเองแล้วก็เป็น เมลวินครับยิงเข้าไป ตามมา 2-1 ครับถึงตรงนี้เนี่ยก็คงคิดแล้วแหละว่าเมืองทองต้องมีแต้มนะครับหลังจากที่ได้ประตูตีตื้นขึ้นมาแล้วเวลายังพอมีแต่ประเด็นมันคืออะไรครับจังหวะที่วางบอลมาตรงนี้ครับที่ขึ้นเช็ดเนี่ยแล้วตรงเนี้ยต้องยอมรับตามตรงนะครับว่ามองไม่เห็นว่าโดนหรือไม่โดนนะครับมองไม่เห็นจริงๆแต่ว่าสุดท้ายผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษนะครับมันก็เลยมีประเด็นดราม่าว่ามันล้ำหน้าหรือไม่ล้ำหน้านะครับตั้งใจเล่นไม่ตั้งใจเล่นอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าคือ แหม อยู่ที่ดุลพินิจผู้ตัดสินแล้วก็กฎกติกาที่เขียนไว้เลยนะครับคือต้องบอกว่า คือถ้าเอาตามจริงเนี่ยไม่อยากจะพูดมีแฟนบอลทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามองเห็นไม่เหมือนกันนะฮะ โอ้เนี่ยแหละครับเป็นจุดโทษเป็นจุดโทษครับและเป็นเมลวินครับที่ยิงเข้าไปครับเรียบร้อยตีเสมอ 2-2 ครับโอ้โหดุมากดุมากเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงประเด็นนั้นนะครับแล้วตรงนี้มาอีกคู่หนึ่งครับเชียงรายเจอประจวบครับอันเนี้ยผมบอกได้เลยครับว่าคนนี้แม่งสุดเอนาโมโต้ฮะ ญี่ปุ่นครับโอ้โหปีนี้ญี่ปุ่นแผงฤทธิ์ครับของเชียงรายแล้วผมบอกได้เลยนะว่าถ้าปีนี้ทำได้ดีชมโค้ชฮั่นครับคือถ้าโค้ชฮั่นทำได้เนี่ยคือต้องยอมรับแกนะแกทำทุกอย่างและแกทำได้ดีไงนะครับแต่ต้องดูกันยาวๆบอลลีกนะครับแต่ตรงนี้โดนตีเสมอก่อนนะครับคือโดนตีเสมอ 1-1 ครับหลังจากขึ้นนำแต่อินาโมโตะเนี่ยแกยิงไป2ลูกนะ2เกมแล้วมาลูกที่3ตรงนี้หรือเปล่าแล้วเดี๋ยวดูครับตรงนี้แล้วซ้ำเข้าไปครับเรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โห3ลูก2นัดครับแล้วประตูชัยด้วยฮีโร่เลยครับอ่ะคือต้องบอกว่าบอลไทยแหม่ปีนี้มันและดุเดือดจริงๆนะครับคนที่ตีเสมอของพีทีประจวบเนี่ยเป็นโรริโก้นะครับแต่ต้องยอมรับจริงๆว่าอ่ะสรุปผลนิดนึงดีกว่าสรุปผลก่อนนะครับ ก็2วันนะครับเมื่อวานด้วยระยองแพ้โคราช 1-2 ครับเชียงรายครับชนะพีทีประจวบ 2-1 อยุธยาเสมอเมืองทอง 2-2 นะครับ BG ครับชนะลำพูน 2-1 แล้วก็ชลบุรีแพ้ราชบุรี 0-1 ปีนี้ชลบุรีน่าจะเหนื่อยอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็จ่าฝูงครับ BG จ่าฝูงโอ้โห สุดยอดเมืองทองกับสิงห์เชียงรายเอาจริงก็จ่าฝูงร่วมอ่ะแต่ว่าตอนนี้ BG ขึ้นจ่าฝูงมันขึ้นมาตรงนี้นะครับโอ้ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าปีนี้เดือดและสนุกมากแน่นอนแล้วก็โปรแกรมวันนี้เนี่ยก็คือบุรีรัมย์เจออุทัยธานีพลังการเจอทรูแบงคอกสุโขทัยเจอการท่าเรือมันทุกแมตช์นะครับคือดูบอลไทยเนี่ยปีนี้ สบายใจอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่ว่าจะคู่ไหนสนุกทุกเกมเพราะต่างชาติมันเยอะแล้วคนไทยก็ยกระดับด้วยนะผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะถ้ามองในมุมนี้เนี่ยเพราะว่าโหมันตั้งใจเล่นกันมากแล้วทุกคนเนี่ยแข่งขันกันสูงพอมีการแข่งขันกันสูงนั่นแหละครับผลตอบรับที่ได้ก็คือว่าทุกคนไม่มีใครยอมใครกันเลยใส่เต็มร้อยใส่เต็มที่กันทุกคนนะครับอ่ะพูดถึงประเด็นตรงของเมืองทองดีกว่านะครับคือประเด็นตรงนี้เนี่ยคือมันมองไม่ชัดจริงๆว่าโดนหรือไม่โดนแต่ว่าถ้ายืนอย่างเงี้ยถ้าโดนปุ๊บมันโดนปั๊บเนี่ยแล้วยืนอยู่ตำแหน่งล้ำหน้าเนี่ยมันก็ล้ำหน้านะครับแต่ว่าถ้าไม่โดนเนี่ยสิฮะก็ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ล้ำหรือเปล่าอันนี้ผมก็ต้องบอกว่า ถ้า ดูจากตรงเนี้ยมันมองไม่เห็นจริงๆว่าโดนไม่โดน นะฮะแต่ว่าถ้าไม่โดนเนี่ยผู้ตัดสินเขาใช้ VAR แล้วเขาวินิจฉัยมาแล้วว่าไม่โดนพอไม่โดนเสร็จปุ๊บไม่ล้ำหน้าอันเนี้ยน่าจะเป็นทิศทางนี้แล้วกันนะอันนี้คือของกรรมการนะ ของกรรมการน่าจะเป็นในทิศทางนี้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับเพราะว่ามันออกมาแบบนั้นน่ะภาพมันออกมาแบบนั้นน่ะถ้าให้จุดโทษได้ก็แสดงว่าไม่ล้ำหน้านะครับอ่ะส่วนแฟนๆของอยุธยาถ้าหากว่าดูแล้วยังมีคำถามหรือว่าไม่ รู้สึกว่าไม่ยุติธรรมเนี่ยผมว่าก็คงจะต้องส่งเรื่องร้องเรียนกันไปว่าเอ้ยสรุปแล้วลูกนี้อธิบายหน่อยสิว่าเป็นยังไงนะครับผมก็อยากให้ทุกทีมสบายใจแล้วไม่ได้กล่าวหากันว่าแบบเอ้ยทีมนู้นเป็นแบบนู้นทีมนั้นเป็นแบบนี้แต่ว่าถ้ามันแบบไม่แฟร์จริงเนี่ยนะครับมันก็คงจะต้องมีบทลงโทษออกมาอยู่แล้วนะครับก็เพราะฉะนั้นก็ ว่ากันไปตามกฎและกติกาที่ว่าเราจะทำได้แล้วกันของแต่ละสโมสรนะครับก็หวังว่าทุกทีมจะ happy นะครับกับสิ่งที่ปีนี้บอลไทยมันยกระดับขึ้นมาอะไรที่ไม่โอเคก็อาจจะต้องทำเรื่องร้องเรียนกันไปตามกระบวนการแล้วก็สู้กันต่อครับบอลไทย ลดความเครียดและเพิ่มการพักผ่อนที่เพียงพอบอกลาอาการเหน็บชาไปเลยครับใครที่ปวดข้อปวดเข่าและคอเลสเตอรอลสูงอยากที่จะดูแลสุขภาพลดความเสี่ยงเรื่องของหัวใจเบาหวานความดันวันนี้บอกได้เลยครับว่าตอบโจทย์สุดๆสุขภาพดีกับสุขไลท์นี่คือน้ำมันอะโวคาโดแท้และน้ำมันงาดำ plus GABA ล่ะครับจัดหนักจัดเต็มใครอยากดูแลสุขภาพแบบพักผ่อนเพียงพอตื่นมาแล้ว fresh และสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ตลอดทั้งวันกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ